โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ เนาะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Tiger Sa Gamer Channel นะครับ ในวันนี้นะผมเราก็มาเล่น Free Fire ลงเหมือนเดิมนะครับผมเรามาลงแรงกันเนาะ ซึ่ง เมื่อคืนนี้นะครับผมก็ผมได้ไป กลับไปดูคลิปผมนะ ก็ มี พี่คนนึงครับผมก็ชื่อพี่เป๊กเนาะก็ผมก็รู้จักกับเขามานานแล้วนะครับผม เขาแนะนำนะคะบอกว่าให้ลดเสียงอะไรวะเสียงเพลงก็บอกแบบว่าตัดต่อเพลงไม่ถูกที่นี่ก็ขอ ขอบคุณนะครับที่ติชมนะครับผมแล้วก็จะทำไปปรับปรุงแก้ไขเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราตอนนี้เรามาลงที่ ลงตีเหล็กนะฮะ เรามาลงที่ลงตีเหล็กนะครับผมมีใครไหมเอ่ย น่าจะมีแต่ตีเรามั้ง เว้ยไม่ใช่เราว่ะ ด้านบนมีสองตัวเลยนะฮะ มันอาจจะ เดี๋ยวพูดหน่อยนะเพราะว่าผม เพิ่งไอ้นี่มานะ อะไรวะเขาเรียก ผมอาจจะนอกบ้านไง อาจจะมีเสียงลมนิดหน่อยนะขออภัยด้วย คือถ้าไปอัดในบ้านมันเสียงดังเกินนะฮะ มันบ่ดีมันบ่ดีนะฮะโอเค เราได้ UMP มากับ MP40 เยดเดอร์ อันนี้ก็เป็นชุดได้จากการสมัคร King of Gamer นะครับผม ก็ตอนนี้เขาก็ปิดรับสมัครไปแล้ว แล้วก็ ตอนนี้วันนี้น่าจะคืนนี้น่าจะมีแข่งกรุ๊ปอะไรวะ น่าจะคนพันๆกว่าแหละนะครับผมขอแข่งกันเนาะในวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าใครแข่งใครอยู่กลุ่มไหนคอมเมนต์ได้นะครับผม ส่วนผมอยู่ที่กรุ๊ป66 นะฮะ กลุ่มที่ 66 แต่ก็พ่ายแพ้ไปนะครับ ได้41 นะ เขารับ10ท็อป10นะ แต่ผม11นะ พลาดแค่ตัวเดียวนะครับผมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ น่าเสียดายนะครับผม โอเค โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยววะ เอ๊ะ นี่มันเอาเรื่องว่ะ เจอแล้วเจอแล้ว อะไรครับเจ็บนะครับ ว่าตกใจเพื่อนอีกสัตว์ เฮ้ยมันวางกับระเบิดเพื่อนระวัง มันน่าจะอ้อมมันน่าจะอ้อม เฮ้ยเมื่อกี้นี่มันห้าวว่ะผู้ชม เอาเรื่องเลยนะตัวนี้ เอ้ยนี่ ต ไปไหนครับ เย็บดีๆป่ะ ขอใช้นะครับ โอเค เอาไง เกือบแตกเกือบแตก เกือบแตกชาร์จเลยครับชาร์จเลยแบบว่ามันเหลือ3คนสุดท้ายใช่ไหม มันก็แบบแสดงไงแสดงแบบว่าเหมือนแบบเหมือนมันคนละตี้กันอะเข้าใจไหม คือมันยิงกันเองอะนะผมและแบบว่าเอ้ยเหี้ยมันคนละตี้นี่หว่าก็ให้เราไปยิงนะผม เอ้ยอ้อมทางนี้ทางนี้ มันลงไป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  ใช่ปะเมื่อกี้เห็น อันนี้ไง โอ้ ตายไม่ออกอีกโอ้เวรกรรม โอเคผม เอาไอสัตว์โอ้ เหลืออีก1ตัวนะ ซึ่งน่าจะอยู่แถวนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนนะครับ เฮ้ยนั่นไง น็อกไปผมอู้เกือบแตกผมเกือบแตก ผมนี่เกือบแตกบ้าเอ้ย โอ้ถอยดีกว่าผู้ชม คือไม่มี บังเกอร์ด้วยประเด็น โอ้เมื่อกี้เกือบแตกเลือดเหลือ13โดแสดงว่าเพื่อนไม่น่าจะอยู่ในโกดังนั้นแน่เลยนะครับ โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปไฟนะครับ โอ้ยค่อนข้างที่ยิงเจ็บเลยนะ ดีนะที่เกาะมันทนนะฮะโอเค โอ้ไม่มีโอ้มีแต่สเปซแล้วโธ่โอ้มาทำไมไม่รู้ คือถ้าผมเล่นในแบบทีม4ผมไม่เน้น2นะเพราะว่ามัน ยังไงคือ มันค่อนข้างที่จะ ยังไงวะ คือมันแบบ ก็จะไม่ว่าแบบมันค่อนข้างจะยิงยากอยู่นิดพอสมควรถ้าใครเล่นเซียนก็เล่นเลยนะ ผมไม่ได้ห้ามเนาะ โอเคผมแค่บอกว่าผม ไม่เก่งซองทีม4ผมเก่งแต่ ซองทีมดูโอหรือไม่ก็ ทีมไม่ก็เดี่ยวนะ โอเค ตอนนี้สกอร์ผมก็ได้คิวไป3ตัวผมตีหนึ่งพอดีไอ้ไม่ถึงตีหนึ่งดิเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะมันน่าจะหนีไปแล้วนะฮะ หรือไม่ก็เป็นคนตายบอกด้วย มันน่าจะบวกกันแต่ว่าแบบ หนีบอกไม่ทันอะไรประมาณนี้ป่ะโอเค นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่2นะฮะ เพื่อนเรากับเพื่อนคนอื่นนี้เราต้องดูให้ดีนะครับว่าใช่เพื่อนเราหรือเปล่าเนาะไม่ใช่แบบ อาจจะมีบางคนนะที่แบบว่า พิกัดเพื่อนอยู่นู่นใช่ไหมแต่มีคนนึงอยู่นี่นะแบบเป็นศัตรูนะเราไม่ว่าเอ้ยเหมือนเพื่อนอะไรวันนี้มันก็จะบอกว่าเอ๊ะไอ้เหี้ยนี่มันวิ่งมาทำควยอะไรวะ โอเคตอนนี้ก็ไม่เจอวี่แววที่จะมีคนเลยสักคนเดียว นะ โอเค โอเคไปพอ ไม่มีวี่แววจริงๆด้วยผู้ชม ไม่เจอคนเลยนะ ไม่มีเลยสักคนเดียว โอเคไม่เจอเลย แวร์ดรอป ลงตรงนู้นว่ะแสดงว่าวงมันน่าจะบีบไปตรงนู้นมั้ง ตอนนี้ก็ยังไม่เจอใครเลยนะครับ โอ้เลโซด้าหน้า นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่เจอคนเช่นเคยเหลือ18คนสุดท้ายครับผม ได้เกมนี้ เราต้องแชมป์นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้บน3นะเป้าหมายคืออยากขึ้นที่ฮีโรอีกแต่คงขึ้นไม่น่าจะทันนะเพราะว่ามัน เหลือแค่กี่วันวะตอนนี้วันที่3แล้วรีแรงวันที่8ใช่ไหม ถ้าที่ผมอ่านมาเนาะ รีแรงวันที่8ใช่ปะ น่าจะใช่นะ ว่าโกรอยอนก็น่าจะหมดพอดี แพทใหม่ก็น่าจะมาเนาะ แพทใหม่นี่ก็ชุดบลูบิดชายแล้วก็ชุดบลูบิดหญิงนะผมก็จะซ่อนเกาะเนาะเฮ้ยเบอร์2เฮ้ยเบอร์2เป็นไรวะ อ๋อดูโอ้ ดูผมดูอ๋อนั่นเอามาละเอามาละ เจ็บเจ็บเจ็บ มี2ตัวนะไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนหรือเปล่า โอเคครับเพื่อนใจเย็น ไม่ไปช้าแล้ววะเอาเรื่องวะ น้องเดือผมเอ้ยหลัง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 เพื่อนหลังหลังเพื่อนหลังเพื่อนเพื่อนหลัง โอ้โหแตกหมดครับผม เจอสายตุ๋ยว่ะ โอ้เพื่อนเราต้องรอดนะ เพื่อนเย็นๆเพื่อนโอ้โหเจอสายตุยนะฮะ โอ้ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนหน้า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  อย่ายิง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  โอ้โหรู้อยู่ว่าตัวเองไม่มีเก็บเสียงยิงทำไมเนี่ยฮัลโหล ไง ตั้งบังเกอร์แล้ว ถอยเลยเห็นไหม ก็เท่ากับยิงเปิดจุดเรียบร้อย หมดตีครับผม โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้นะผมก็เอาเป็นว่ามีแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมในช่วงนี้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ โอเคสำหรับในวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนายแท็กเกอร์คนเดิมเพิ่มเติมคือคนเดิมนะครับผมก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยกันนะครับผม สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ